เมื่อการลืมตาในความฝันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเงาอดีตที่ลบไม่เลือน หนทางสู่การไขปริศนา เพื่อกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะคลิปนี้เราอยู่กับเกม Cat Fantasy นะครับผมและมากับอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนั่นก็คือห้วงความฝันดินแดนเหมียว พร้อมกับ 3 ตัวละครใหม่ล่าสุด เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุป patch นี้ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับผม ใน patch นี้จะมีด้วยกันอยู่ 3 ตู้ rate up นะครับ เริ่มต้นกันที่ตู้ที่เข้ามาในเกมแล้วนะครับผม ตู้แรกคือน้องเจ้าหญิงตัวน้อยอาฟรอสอาฟรอสเนี่ยจะเป็นตัวละครพาโทสสีเขียว ซึ่งจะมีจุดเด่นในเรื่องของการโจมตีโต้กลับ skill passive ของน้องอาฟรอสเนี่ยจะทำให้ตัวละครที่เป็นพาโทสสีเขียวเนี่ยเพิ่ม Attack ให้กับน้องเองนะครับผม 8%แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนของเราเฉพาะเพื่อนนะครับถูกโจมตีเนี่ยน้องอาฟอสจะได้ตื่นตัว 1 ขั้นนะครับผม เมื่อน้องอาฟอสมีเอฟเฟกต์ตื่นตัวถึง 5 ขั้นแล้วเนี่ยจะทำการโต้กลับ 80% ของ damage น้องอาฟอสโดยที่จะใช้การ์ด skill ตะครุบโจมตี 1 ดาวนะครับผมจำนวน 1 ใบ ซึ่งจะ trigger ได้ 1 ครั้งต่อ 1 turn เท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะลบ stack ตื่นตัวทั้งหมดทิ้งไปเมื่อจบ turn นะครับ ซึ่งจากในคลิปเนี่ยอาฟอสจะไป combo กับเซกินะครับ เซกิทำการยั่วยุครับ และอาฟอสก็เก็บ stack พอ stack เต็มเสร็จปุ๊บอาฟอสสวมโจมตีครับผม ซึ่ง skill ตะครุบโจมตีก็คือ skill ที่ 2 ของน้องอาฟอสนะครับ จะโจมตีใส่ศัตรูทุกคนนะครับผม ซึ่งจะทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมดเป็น damage ทำลายล้างนะครับผม ซึ่ง damage ทำลายล้างเนี่ยจะสร้าง damage ต่อศัตรูที่ติด debuff เพิ่มขึ้น 2.5 เท่าด้วยนะครับผม และนอกจากนี้ไม่พอเนี่ยเขายังสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้ต่อการ์ดโจมตี 1 ใบในคลังการ์ดนะครับผม1ใบได้ 4%สูงสุดคือ 12%นะครับผม นั่นก็คือถ้าสมมุติเพื่อนๆมีการ์ดโจมตีอยู่ในคลังการ์ด 3 ใบก็คือได้ stack ตรงนี้สูงสุด ส่วน skill ที่ 1 จะเป็น damage เป้าเดี่ยวนะครับผม ใส่ศัตรู 1 ตัว
よしよし、その調子。
และท่าไม้ตายของน้องอาร์ฟอสชื่อว่ายุทธวิธีโจมตีร่วม
アフロスたちの出番よ、ママ。今よ。行って、ママ。
จะสร้าง damage ใส่ศัตรู1คน และจะเลือกการ์ด1ใบเพื่อทำการกลืนกินนะครับ โดยที่การกลืนกินการ์ดในแต่ละระดับดาวเนี่ยจะเพิ่ม damage พื้นฐาน 2%เมื่อทำการใช้ skill นะครับผม และน้องอาฟอสเนี่ยจะได้เอฟเฟกต์ตื่นตัว 2 ขั้นทั้งในรอบที่ใช้ท่าไม้ตาย และก็ในต้น turn ถัดไปด้วยนะครับผม ก็สังเกตได้ว่าจบ turn แล้วมี 2 ตื่นตัวนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้โต้กลับได้บ่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ และใน patch นี้ก็มี skin Morning Service ของน้องอาร์ฟอร์สด้วยนะครับผม ก็เรียกได้ว่าถ้าจังหวะนี้ใครจัดได้ก็ต้องจัดแล้วล่ะครับ แต่ผมขออนุญาตติดหมอกศีลธรรมไว้นิดหนึ่งก็แล้วกันนะ กลัวเหลืองไม่ใช่อะไร น้องน่ารัก โอเคและเรามาดูตู้ที่ 2 ที่เข้ามาพร้อมกับน้องอาร์ฟอร์สกันบ้างนะครับ นั่นก็คือเซกิวิญญาณอารักษ์ซึ่งเซกิจะเป็นตัวละครพาโทสสีเขียวเหมือนกับน้องอาร์ฟอร์สนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เอาไปเล่นทีมเดียวกันได้ เพราะ skill passive ของน้องอาร์ฟอร์สจะเพิ่ม Attack ตามจำนวนตัวละครที่เป็นพาโทสสีเขียวนะครับ เพราะฉะนั้น dev เขาก็คิดมาให้เราเล่นคู่กันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู passive ของเซกิกันบ้างนะครับ เซกิเนี่ยจะมี passive ที่ชื่อว่าพลังแห่งความเมตตา เพิ่มทักษะที่เกี่ยวข้องกับ HP ให้กับตัวเอง 8%เมื่อในทีมเนี่ยมีพาโทสสีเขียว ซึ่งก็จะไปเล่นกับน้องอาร์ฟอร์สเช่นเดียวกันนะครับ ง่ายๆก็คือทีมเขียวเล่นด้วยกันนะครับผม และเอฟเฟกของ passive จะเพิ่มขึ้นอีก 2%ถ้าเซกิอยู่ในสถานะตรวจรักษานะครับผม ซึ่งจะยั่วยุและรับ damage ให้กับฝ่ายเรา 50%หลังจากที่ skill การ์ดของเซกิถูกกลืนกิน ง่ายๆก็คือน้องอาร์ฟอร์สกด ultimate จะมีสถานะกลืนกินก็ไป combo กับการกินการ์ดของเซกินั่นเองนะครับผม ซึ่งหลังจากที่เซกิถูกอาร์ฟอร์สกลืนกินการ์ดไปแล้วเนี่ยเซกิเนี่ยจะเหมือนได้ turn ฟรีนะครับผมก็คือจะใช้ปรับตามผู้ใช้ 1 ดาวจำนวน 1 ใบ ซึ่งเราไปดูกันครับว่าปรับตามผู้ใช้คือ skill อะไร ซึ่งปรับตามผู้ใช้คือ skill ที่ 2 ของเซกินะครับผมจะเป็น skill ที่ buff แล้วก็ heal ให้กับเพื่อนทุกคนนะครับผม โดยที่เซกิเนี่ยจะกางโล่ลด damage 30%และเข้าสู่สถานะการตรวจรักษานะครับผม ซึ่งการตรวจรักษาเนี่ยเซกิเนี่ยก็จะได้รับการยั่วยุ และการยั่วยุเนี่ยก็จะไป combo กับอาร์ฟอร์สเพื่อนโดนโจมตีอาร์ฟอร์สสวนกลับนะครับผม combo กัน นอกจากนี้ไม่พอเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เซกิใช้การ์ดใบนี้แล้วจะ heal ให้กับเพื่อนทุกคน 20%ของ Max HP ด้วยนะครับ เป็นแท้งที่ heal เพื่อนได้สุดยอดไปเลย ส่วน skill ที่ 1 ก็จะเป็น skill damage ของเซกินะครับผมขึ้นอยู่กับว่ามี buff ตรวจรักษาไหม ถ้าไม่มีจะโจมตีแค่ตัวเดียวเท่านั้น แต่ถ้าอยู่ในตรวจรักษาก็จะโจมตีใส่ศัตรูทุกตัว แต่ damage ลดลงนิดหน่อย โอเคมาดูการกลืนกินของ R4 ที่กลืนกินการ์ดเซกิกันนะครับ ผมให้กินใบ skill ที่
適度ないか。今よ。
1 นะครับ เสร็จแล้ว R4 ใช้
行って、ママ。
ultimate ไปนะครับผม หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเซกิก็จะใช้การ์ดปรับตามผู้ใช้ 1 ดาวฟรี 1 ครั้งนะครับ ส่วน ultimate ของเซกิจะชื่อว่าปราการชีวิต
私に任せてください。ここにいますよ。あなたにはこれが必要でしょ。
จะฟื้นฟู HP ให้กับตัวเอง 49%ของ Max HP นะครับผม ง่ายๆก็คือเป็นแท้งที่ดูแลตัวเองได้นะครับผม ซึ่งเซกิเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ถ้าเล่นกับ R-Force ก็จะแท้งได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเหมือนได้ turn ฟรีหลังจากที่การ์ดเซกิถูกกลืนกิน แต่ถามว่าเล่นตัวเดียวได้ไหม ผมจะบอกว่าเล่นตัวเดียวได้นะครับผม เพราะว่ามียั่วยุแล้วก็มีกางโล่ มี heal ให้กับเพื่อนแล้วก็ ultimate heal ให้กับตัวเองได้อีกด้วยนะ เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆสำหรับสาย PVP ทีมเขียวนะครับผมเอาไปเล่นผสมกับทีมอื่นได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ผมคิดว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีในหลายๆคอนเทนต์นะครับ ตัวสุดท้ายจะเป็นแมวทรงเจ้ชื่อว่าเอเลนอร์นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวละครที่เข้าตู้ในวันพุธที่ 28 พฤษภาคมนี้นะครับผม ซึ่งจะเป็นตัวละครพาโทสสีเขียว ง่ายๆคือแผ่นนี้ตู้เขียว 3 ตู้นะครับผม ซึ่งเอเลนอร์เนี่ยจะมี passive ที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือไร้จุดอ่อน โดยที่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจัดทีมเป็นพาโทสสีเขียวทั้งหมด ซึ่งคำว่าพาโทสสีเขียวทั้งหมดเนี่ยก็จะเอาไปเล่นกับคอนเทนต์โซนสีเขียวนะครับ ภาษาเกมเมอร์ก็คือเรียกว่าหอเขียวแล้วกันนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นหอที่ใช้แต่ตัวสีเขียวในการเล่น ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆจัดพาโทสสีเขียวทั้งหมดเนี่ยจะเพิ่ม Attack ให้กับทีม X% นะครับผม และเมื่อไหร่ก็ตามที่ศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์มองทะลุใช้ skill โจมตีเนี่ยจะเพิ่มจำนวนชั้นของมองทะลุบนจำนวนเป้าหมายบวก1นะครับผม ซึ่งเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นได้ 3 ครั้งต่อ 1 turn นะครับผม หมายความว่าถ้าศัตรูติดเอฟเฟกต์มองทะลุอยู่เป็นบอสและบอสออกท่าบอสเนี่ยจะติดเอฟเฟกต์มองทะลุเพิ่มขึ้น ซึ่งเอฟเฟกต์มองทะลุคืออะไรจะอยู่ใน skill ที่2นะครับผมควบคุมอัจฉริยะ ซึ่งจะเป็น damage เป้าเดี่ยวแล้วก็ buff นะครับ โดยที่เอเลนอร์เนี่ยจะสร้าง damage ใส่ศัตรู1คนนะครับผมก็เหมาะแก่การตีบอสนะ และทำให้ศัตรูเนี่ยติดเอฟเฟกต์มองทะลุ ซึ่งพอศัตรูโดนมองทะลุเนี่ยจะโดน damage ทำลายล้าง X% ซ้อนทับกันได้ 10 ครั้งตามจำนวน X turn นะครับผม ก็จะช่วยชูน้อง R4 ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผม เพราะว่าน้อง R4 จะมี skill ที่เป็น skill ประเภท damage ทำลายล้าง นอกจากนี้แล้วเนี่ย skill ที่ 1 ก็ยังเอาไปเล่น PVP ได้นะครับ เพราะว่า skill ที่ 1 กองหน้าจู่โจมจะทำ damage ใส่ศัตรู1คน และสุ่มลดระดับดาวของการ์ด skill ในคลังศัตรู1ดาว แต่ว่าอันนี้มีผลแค่ใน PVP นะครับผม ซึ่งก็เป็นตัวป่วน PVP เลยว่างั้นเถอะ และหลังจากที่ skill นี้ถูกกลืนกินจะสุ่มเพิ่มระดับดาวให้กับฝั่งเรา 1 ดาวนะครับผม ก็ถ้าคุณเอาไปเล่นกับทีม R4 ซึ่ง R4 มีกลืนกินก็สามารถสร้างกลยุทธ์ที่หลากหลายได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดู damage ของเอเลนอร์กันบ้างนะครับ ถ้าไม่ตายสายฟ้าฟาด
ターゲットロックオン。準備完了。飽和爆撃開始。
เป็น damage เป้าเดี่ยว สร้าง damage ใส่ศัตรู1คนทำ damage X% ซึ่งถ้าเป้าหมายมี debuff จะแปลงเปลี่ยนคุณสมบัติ 1 ขั้น damage พื้นฐานเนี่ยจะเพิ่มขึ้น X% สูงสุดได้ที่ 5 debuff นะครับ หมายความว่าถ้าศัตรูติด debuff เยอะเท่าไหร่โดนแรงขึ้นมากเท่านั้นนะครับผม เอเลนอร์เป็นตัวละคร debuffer ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเอาไปเล่นกับ combo ตัวละครที่มี damage ทำลายล้างนะครับ ซึ่งตัวละครที่เป็นตัวแบกสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย อย่างผมเพิ่งมาเริ่มเล่นใหม่เนี่ยเซิร์ฟ6เนี่ย เราจะมีตู้ ชิโร่ Combat Mode นะครับผมซึ่งชิโร่ Combat Mode เนี่ยจะมี skill ที่1นะครับผมสร้าง damage ทำลายล้างได้ แล้วก็เป็นตัวแบกสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วย ซึ่งก็จะเป็นตู้สำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับผมรับสมัครได้ 1 เดือนเต็มนะครับผมและทุกๆวันก็สามารถสมัครได้ฟรี 1 ครั้ง เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาลองสุ่มกาชาสำหรับตู้ชิโร่ Combat ได้ นอกจากนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆ login ครบ 7 วันแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะยังสามารถได้รับอัญญาด้วยนะครับซึ่งอัญญาเนี่ยเป็นตัวละคร meta ตัว support ทีมเขียวเลยนะครับเพื่อนๆสามารถตั้งทีมเขียวได้เลยทันทีนะครับผมซึ่งอัญญาเนี่ยสามารถที่จะ buff โล่ให้กับเพื่อนได้ และ skill ที่ 1 ถ้าเป็น 2 ดาวหรือ 3 ดาวขึ้นไปเนี่ยยังมี CC ใส่ศัตรูได้อีกด้วย ซึ่งตัวละครหน้าตู้ใน patch ปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น R Force หรือเซกิเนี่ยถ้าเพื่อนๆเปิดได้จะมีภารกิจปั้นตัวละครด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไปเปิดเซกินะครับถ้าเปิดได้เซกิแล้วก็จะได้รับโอปอ500นะครับแล้วก็ถ้าปลดถึงระดับ UR ก็จะได้ของทรัพยากรในการอัปเกรดตัวละครมากยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่งถ้าทำดาวก็จะได้โอปอคืนแถมมานะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครดวงดีเนี่ยก็อาจจะได้คืนเยอะหน่อย แนะนำตัวละครหน้าตู้ไปแล้วมาแนะนำอีเวนต์ในครั้งนี้กันบ้างนะครับผมอีเวนต์ในครั้งนี้ชื่อว่าห้วงฝันดินแดนเหมียว ซึ่งเงื่อนไขในการปลดล็อกของอีเวนต์คือเพื่อนๆแค่ผ่านด่านที่3-11 เล่นแป๊บเดียวก็ผ่านแล้วนะครับผมเพื่อนๆก็จะสามารถเข้ามาเล่นอีเวนต์ห้วงฝันดินแดนเหมียวได้นะครับผมซึ่งในอีเวนต์เนี่ยเพื่อนๆสามารถสะสมชิ้นส่วนแห่งความฝัน เพื่อ stack รับของรางวัลสูงสุดที่เกมทำการแจกได้นะครับผมโดยที่เกมเนี่ยจะมีภารกิจทั้งหมด 12 ภารกิจนะครับผมเพื่อนๆสามารถเข้ามาอ่านตรงนี้ได้นะซึ่งในอีเวนต์ใหม่ห้วงแห่งความฝันดินแดนเหมียวเพื่อนๆสามารถเข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมได้ 3 โหมด โหมดแรกจะเป็นในเนื้อเรื่องของผจญภัยแดนความฝัน ซึ่งเราก็จะได้พบกับ R Force และก็เซกิซึ่งเป็นตัวละครหน้าตู้ใน patch ปัจจุบันนี้ โหมดที่ 2 คือกระจกต้องสาบซึ่งก็จะเป็นโหมดตีบอสของอีเวนต์นี้นะครับผมซึ่งบอสในครั้งนี้ก็คือกระจกปีศาจแห่งหุบเหวโดยที่เวลาเพื่อนๆตีบอสเสร็จแล้วเนี่ยทุกๆ 10,000 หน่วยที่เพื่อนๆทำ damage ใส่บอสได้เนี่ยเพื่อนๆจะได้ชิ้นส่วนความฝันซึ่งเอาไว้แลกของกิจกรรมในอีเวนต์นะครับผมเพิ่มขึ้น 5 ชิ้นต่อ damage 10,000 หน่วยที่เพื่อนๆทำได้นะครับนอกจากนี้ยังมีรางวัลในการทำ damage โดยรวมด้วยนะครับเพื่อนจะได้พาไทยที่เอาไว้รับสมัครทั่วไปรวมกันสุทธิเนี่ยจะอยู่ประมาณ 6,000 พาไทยนะครับและก็ยังมีการแจกพาไทยพิเศษด้วยนะครับผมซึ่งจะเอาไว้ใช้ในการรับสมัครตู้กิจกรรมนะครับผมหรือที่เราเรียกกันว่าตู้ rate up นะนอกจากนี้ก็ยังมีมินิเกมสำรวจอิสระด้วยนะครับผมโดยที่ในโหมดนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้สนุกกับการ free running ของน้องเหมียวนะครับผมโดยที่ในแต่ละด่านเนี่ยก็จะมี mission ให้กับเพื่อนๆให้ท้าทายนะครับผมซึ่ง mission เนี่ยจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับผมเช่นพาน้องเหมียวไปถึงเส้นชัยโดยที่พลัง HP เต็มเปี่ยมรวบรวมจำนวนดอกลิลลี่ให้ถึงในเกณฑ์ที่กำหนดในครั้งเดียว แล้วก็ผ่านด่านโดยที่ไม่ถูกนกเอี้ยงปีศาจเจอตัวนะครับ นอกจากด่านในโหมด Free Running แล้วเนี่ยยังมีโหมดวิ่งมาราธอนด้วยนะครับผม โดยที่จะมีบอร์ดอันดับให้กับเพื่อนๆได้ทำการท้าทายนะครับผม เขาจะมีการแจกของรางวัลด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้เพื่อนๆดูสักหนึ่งรอบแล้วก็สอนเพื่อนๆไปด้วยนะครับ เกมก็ไม่ได้เล่นยากนะครับสำหรับโหมด Free Running นะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดมาราธอนนะครับผมถ้าเราเจอกิ้งก่าเนี่ยเราก็สามารถกระโดดเหยียบหัวได้นะครับผม หรือว่าเพื่อนๆสามารถกดสไลด์เก็บผลไม้ได้นะ เก็บครบ3อันเนี่ยก็จะสามารถที่จะซ่อนตัวจากอีกาได้นะครับผม เนี่ยผมกดตรงนี้นะครับผม เห็นไหมนกปีศาจกำลังสับสนนะครับ หมายความว่าเราจะเจอกับนกปีศาจเนี่ยช้าลงนะครับผม ซึ่งนกปีศาจเนี่ยจะออกมาโจมตีและก็ขัดขวางเรา ถ้าเป็นโหมดมาราธอนเนี่ยก็จะทำให้เพื่อนๆเล่นยากมากยิ่งขึ้นนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเก็บผลไม้ได้ก็เก็บครับผม ถ้าสมมุติว่าเวลาครบเนี่ยนกเอี้ยงปีศาจก็จะออกมานะครับผม เขาก็จะยิงขนนกใส่เราหรือว่าเสกหินใส่เรานะครับ ถ้าเจอทากเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเหยียบได้นะครับ อันนี้ก็ผมก็หลบไปเรื่อยๆนะครับผม เราเน้นเอาตัวรอดนะ ทีนี้เนี่ยวิธีการที่เราจะไล่นกเอี้ยงปีศาจเนี่ยคือเราจำเป็นจะต้องเก็บกระจกนะครับ นี่เพื่อนๆเจอกระจกแล้วนะ เห็นไหมพอเราเก็บกระจกปุ๊บเนี่ยตาของนกเอี้ยงเนี่ยจะหายไป1ตานะครับ ถ้าเราเก็บครบ3เนี่ยนกเอี้ยงก็จะไปนะครับอันนี้อันที่3นะฮึบโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็ วิ่งรอบแรกของผมนะครับก็ทำคะแนนไปได้ 2,000 นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาตัดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ไม่แย่นะครับผมเพราะว่าวิ่งรอบแรกผมได้อันดับที่20เลยนะครับผมก็มาลองเล่นกันได้นะครับผมอันนี้ผมก็ถือว่าติด 5% และนี่ก็คือการรีวิว patch ใหม่ล่าสุดสำหรับอีเวนต์ห้วงฝันดินแดนเหมียวนะครับผมก็จะมีตัวละครใหม่ด้วยกันทั้งหมด3ตัวนะครับผมและช่วงนี้เขาก็จะมีกิจกรรมสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับผมถ้าใครเพิ่งมาเริ่มเล่นใหม่เหมือนกับผมเนี่ยก็สามารถลงที่เซิร์ฟเวอร์6ได้เลยนะครับผมมีกิจกรรมแจกและช่วยเหลือสำหรับผู้เล่นใหม่ซึ่งเพื่อนๆที่มาเริ่มเล่นทีหลังเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลว่าจะตามเพื่อนไม่ทันนะครับเพราะว่าเกมก็มีการแจกแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยมีกิจกรรมมากมายให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับผมและที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ costume น้อง R-Force นะครับผม skin นี้น่าจะน่าโดนมากๆเลยนะใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดใต้ description ของคลิปโอนี้ได้เลยนะครับผมมาเลี้ยงแมวสุดแสนน่ารักกับผมด้วยกันสิครับเพื่อนๆ